นาทีระทึกใจครับ พี่น้องครับเรามาเจออะไรครับในช่วงที่เรามายามเบ็ดครับ ว้าย สุดยอดครับ ไม่ยังครับ เป็นงูครับ นี่ครับ งูเหลือมครับ เขาเรียกงูเหลือมเหลานะครับเข้าไปแล้วครับ จากทางใดเป็นหัวจากทางใดเป็นหางครับเบื้องต้นนี่คือปิงครับ โอ้ย ไอ้ยะ หัวอยู่ทางนี้ครับ เลื้อยแบบช้ามากนะครับ อู้เป็นตาย่านครับ ย่านทางไส้กับพอง เดี๋ยวพี่น้องได้เห็นครับวันนี้ทางหัว คดเข้าไปแล้วครับ โอ้เหลี่ยมยาบๆ ทางไปทางมันเด้อ นะครับมายามเบ็ดรอบที่สองครับ มีเซอร์ไพรส์ครับ อา เหลี่ยมยาบยาบ เพิ่นคดเข่าเลยครับ คดเข่านี้เหลือบแล้ว นะครับสิไปซ่าๆครับนี่แหละ สิเป็นงูมีพิษอยู่นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาละครับบ่กวนเพิ่นแล้ว นะครับ เพิ่นคดอยู่ในหันแล้ว สุดยอด โอ้ขนคิงลุก